ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Lumpsummoney ออมเงินให้เงินโต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ ธุรกิจกำลังไปได้สวยเลย กำไรก็เพิ่มขึ้นทุกปี แต่พอเห็นตัวเลขภาษีที่ต้องจ่ายแล้วก็แอบปวดหัวเหมือนกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกลยุทธ์ที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ชื่อว่า โครงการกรมธรรม์นิติบุคคลครับ เป็นวิธีแก้ปัญหานี้ที่ชาญฉลาดมากจริง ๆ เอาละครับ นี่แหละครับ คือโจทย์คลาสสิกเลยที่ธุรกิจที่กำลังเติบโตต้องเจอ คือพอกำไรเราเยอะขึ้น ภาษีมันก็วิ่งตามมาเป็นเงาเลยคำถามก็คือ แล้วเราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงให้มันดีที่สุดล่ะ ในส่วนแรกนี้เรามาทำความเข้าใจโจทย์ใหญ่ที่เจ้าของธุรกิจทุกคนต้องเจอกันก่อนนะครับ ซึ่งก็คือความท้าทายในเรื่องการเงินนี่แหละครับ ทุกอย่างมันเริ่มจากสมการง่าย ๆ นี้เลยครับ รายได้ทั้งหมดของบริษัท หักลบด้วยค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็จะออกมาเป็นกำไรของกิจการ แล้วทีนี้กำไรที่ว่าเนี่ยแหละครับ ที่จะถูกเอาไปคูณกับอัตราภาษี กลายเป็นภาษีนิติบุคคลที่บริษัทต้องจ่าย ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์กันแบบตรงไปตรงมาเลย ดูภาพนี้แล้วจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ พอแท่งกำไรมันพุ่งสูงขึ้นปุ๊บ แท่งภาษีก็สูงตามขึ้นไปทันที นี่แหละครับคือความท้าทายที่เราต้องหาทางบริหารจัดการ ให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ โอเค ในส่วนที่ 2 นี้เราจะมาดูทางออกเชิงกลยุทธ์กันครับ นั่นก็คือการสร้างค่าใช้จ่ายที่ชาญฉลาดขึ้นมา และนี่คือพระเอกของเราในวันนี้ครับ โครงการกรมธรรม์นิติบุคคล ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่การทำประกันชีวิตธรรมดานะคะ แต่มันคือเครื่องมือทางการเงินที่ออกแบบมาสำหรับห้างหุ้นส่วนแล้วก็บริษัทโดยเฉพาะเลย เพื่อเปลี่ยนเบี้ยประกันให้กลายเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการได้ หัวใจสำคัญของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ โครงการนี้เนี่ยมันจะแปลงเบี้ยประกันชีวิตซึ่งปกติแล้วเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของคนคนนั้นใช่ไหมครับ ให้กลายมาเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัท ที่สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทำให้เกิดประโยชน์ทั้งกับบริษัทและกับคนสำคัญขององค์กรไปพร้อม ๆ กัน แล้วมันทำงานยังไงล่ะ มาดูกันในส่วนที่ 3 นี้เลยครับ ขั้นตอนไม่ซับซ้อนเลยครับ ง่ายมาก ๆ มีแค่ 4 สเต็ปเท่านั้นเอง 1. บริษัทมีมติในที่ประชุมบอร์ดเพื่ออนุมัติโครงการ 2. บริษัทเป็นคนจ่ายเบี้ยประกันชีวิตแทนกรรมการ 3. นำเบี้ยประกันก้อนนั้นไปบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัท และ 4. กรรมการก็จะได้รับความคุ้มครองชีวิตเป็นสวัสดิการไปเลย ที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีกฎหมายรองรับครับ เบี้ยประกันตัวนี้จะถูกนับว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ต้องห้าม ตามประมวลรัษฎากรถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ เป็นรายจ่ายที่ทางสรรพากรยอมรับว่ามันเกี่ยวข้องและจำเป็นต่อการดำเนินธุรกิจจริง ๆ เลยเอาไปหักออกจากรายได้เพื่อคำนวณภาษีได้ เอาละครับ มาถึงส่วนที่น่าจะอยากรู้กันมากที่สุดแล้ว ตัวเลข เรามาดูกันจะๆเลยว่า ก่อนกับหลังทำโครงการเนี่ยมันต่างกันแค่ไหน ลองดูในตารางฝั่งบริษัทนะครับ สมมติง่ายๆว่าบริษัทจ่ายเบี้ยประกันไป 100,000 บาท เห็นไหมคะว่าค่าใช้จ่ายก้อนนี้เนี่ยมันไปทำให้กำไรทางภาษีลดลง จาก1.5 ล้านหรือล้านสี่และผลลัพธ์สุดท้ายที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ ก็คือภาษีที่ต้องจ่ายไงครับ ลดลงไปทันที 20,000 บาท จาก 300,000 เหลือแค่ 280,000 ทีนี้พลิกมาดูฝั่งกรรมการกันบ้าง หลายคนอาจจะกังวลว่า เอ๊ะ แบบนี้เงินได้เราก็เพิ่มขึ้นสิ ใช่ครับ เงินได้พึงประเมินเพิ่มขึ้น100,000แต่เบี้ยประกัน100,000นั้น ก็เอามาเป็นค่าลดหย่อนได้เต็มๆเหมือนกัน กลายเป็นว่าบวกลบกันแล้ว ภาระภาษีส่วนตัวเท่าเดิมเป๊ะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยแม้แต่บาทเดียวครับ โอเคครับ มาถึงช่วงตอบคำถามที่หลายคนสงสัยกันบ่อยๆ นะครับ คำถามแรกเลย ใครบ้างที่เข้าโครงการนี้ได้ คำตอบก็คือกรรมการทุกท่านเลยครับ ที่มีชื่ออยู่ในหนังสือรับรองบริษัท แล้วก็ยังรวมไปถึงผู้บริหารระดับสูงคนอื่น ๆ ที่เป็นคนสำคัญมาก ๆ ขององค์กรด้วย แล้วผู้รับผลประโยชน์ล่ะครับ สามารถระบุให้เป็นใครได้บ้าง หลักๆ เลยมี 2 ทางเลือกครับ 1 คือให้บริษัทเป็นผู้รับผลประโยชน์เองเลย หรือ 2 จะระบุเป็นครอบครัวหรือทายาทของกรรมการก็ได้เหมือนกันครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้าย เรามาสรุปประโยชน์แบบ 2 ต่อ ที่เป็นหัวใจของกลยุทธ์นี้กันอีกทีนะครับ ตรงนี้ชัดเจนที่สุดเลยครับ มันคือสถานการณ์ที่win-win กันทั้งสองฝ่าย ฝั่งบริษัทก็ได้ลดภาษีจากการมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ส่วนฝั่งกรรมการก็ได้ความคุ้มครองชีวิตส่วนตัวไปฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้เพิ่มเลยแม้แต่น้อย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีข้อดีเพิ่มอีก คือกรรมการเองก็สามารถเอาเบี้ยประกันเนี่ยไปใช้ลดหย่อนภาษีส่วนตัวของตัวเองได้อีกต่อหนึ่ง และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เงินผลประโยชน์ที่ทายาทจะได้รับในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเงินคืนระหว่างทาง เงินครบสัญญา หรือเงินสินไหมมรณกรรม ทั้งหมดนี้ได้รับการยกเว้นภาษีครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า การปรับเปลี่ยนมุมมองเรื่องค่าใช้จ่ายแค่รายการเดียว มันจะสามารถปลดล็อกทั้งการประหยัดภาษีให้กับบริษัท และในขณะเดียวกันก็สร้างความมั่นคงให้กับคนสำคัญในองค์กรของเราได้เลยหรือเปล่า ไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นคำตอบที่ธุรกิจกำลังมองหาอยู่ก็ได้นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมเงินและเงินโต Lumpsummoney นะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย หากท่านใดที่ต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ Official มาคุยกันหรือ WhatsApp Business ยินดีให้บริการฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ